Bum, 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 ba-dum, ba-dum. A duck walked up to a lemonade stand and he said to the man running the stand, "Hey, bum, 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 got any grapes?" The man said, "No, we just sell lemonade, but it's cold and it's fresh and it's all homemade. Can I get you a glass?" The duck said, "I'll pass." Then he waddled away, waddle, waddle, till the very next day, bum, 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 ba-dum, when the duck walked up to the lemonade stand and he said to the man running the stand, "Hey, bum, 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 got any grapes?" The man said, "No, like I said yesterday, we just sell lemonade, okay? Why not give it a try?" The duck said, "Goodbye."
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ CMRU InBox กับฝ้ายหทัยพันธ์โถดีนักศึกษาภาควิชานิเทศศาสตร์
Then he waddled away, waddle, waddle. Then he waddled away, waddle, waddle,
คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ค่ะ
Bum, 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 ba-dum. When the duck walked up to the lemonade stand and he said to the man
กลับมา พบกันอีกครั้งกับ เรื่องราวรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
running the stand,
ซึ่งในช่วงนี้ก็ดูเหมือนว่าอากาศจะร้อนเป็น
"Hey,
พิเศษจนคุณผู้ชมหลาย
got any grapes?"
ๆ ท่านไม่อยากจะออกไปไหนกันเลยแถมในวัน
The man said, "Look, this is getting old.
เดียวก็ยังมีอีกหลายฤดูกาลกันด้วย
I mean, lemonade's all we've ever sold.
คุณผู้ ชมก็อย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ คะ
Why not give it a go?"
และในวันนี้ CMRU InBox จะพาคุณผู้ชมไปสำรวจกันค่ะว่าชาวราชภัฏเชียงใหม่มีวิธีการคลายร้อนอย่างไรกันบ้าง
The duck said, "How about no?" Then he waddled away,
และมีวิธีการที่จะช่วยแก้ไขปัญหา และก็ลดโลกร้อนอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
Bum, bum, bum.
วิธีคลายร้อนเหรอคะก็ จะเป็นการใส่เสื้อผ้าที่เนื้อบางนะคะลดการใส่เสื้อผ้าหนาๆแล้วก็เสื้อผ้าที่มีสีเข้มค่ะเก็บเข้าตู้ไปได้เลยค่ะก็ใส่เสื้อผ้าที่ ใส่สบายอย่างอาทิเช่นผ้าคอตตอนอย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น ง่ายๆเลยนะคะให้ใช้ พกผ้าเช็ดหน้าแทนการใช้กระดาษทิชชู่ค่ะเนื่องจากว่ากระดาษทิชชู่นะคะทำมาจากกระดาษใช่ไหมคะ สำหรับกระดาษนั้นถ้ายิ่งใช้มากอะค่ะเราก็จะทำลายต้นไม้มาก ไปด้วยเช่นกันค่ะ กระดาษสำนักงานนะคะที่เป็นกระดาษรีไซเคิลหน้าเดียวอีกด้านหนึ่งเราก็ยังสามารถใช้ได้อยู่สำหรับงานที่ไม่สำคัญมากหรือว่าปริ้นดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถใช้กระดาษ รีไซเคิลมาปริ้นแทนได้นะคะแทนที่จะใช้กระดาษ ขาวสะอาด ทั้งสองด้านค่ะเป็นการประหยัด วัสดุสำนักงานไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะลดภาวะโลกร้อนด้วยได้ด้วยค่ะ
การช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับ ก็มีตั้งแต่เรื่องของ ช่วยในเรื่องการประหยัดไฟ ถ้าสิ่งของอะไรที่มันเราไม่ใช้ เราก็ถอดปลั๊กออก แม้ว่าเราจะเปิดโหมด standby ไว้ มันก็ยังจะมีการใช้ไฟอยู่ เพราะฉะนั้นถอดปลั๊กดีกว่านะครับ แล้วเรื่องของหลอดไฟต่างๆ ถ้าเราใช้ หลอดไฟจากหลอดไส้เราก็เปลี่ยนเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์เพื่อทำให้มันมีการประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นนะครับ และเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีอันใหม่ๆที่เป็นหลอด LED ก็สามารถเอามาใช้ได้ รวมถึงของการสร้างบ้าน ที่เน้นสร้างบ้านให้มันมีกระจกเยอะๆ เพื่อที่จะให้มีแสงเข้ามาเราจะได้ไม่ต้องใช้หลอดไฟในบ้านเยอะนะครับ วิธีการคลายร้อนนี่ง่ายมากเลยครับ ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านเลย ถ้าเรามีอ่างน้ำอันใหญ่ๆ แล้วก็เอาอ่างน้ำไปใส่น้ำแข็ง แล้วก็เอาไปวางไว้ที่หน้าพัดลมแล้วเปิดนะครับ มันก็จะมีไอเย็นออกมาทำให้ มีอากาศเย็นๆเหมือนเปิดแอร์ได้เลยนะครับ
วิธีการคลายร้อนนะครับสำหรับผมมี 2 แบบครับ 1 คือการคลายร้อนร่างกายของเรา 2 ก็คือการคลายร้อนแบบจิตใจของเรานะครับ ในจิตใจของเรานี้บางครั้งก็จะมีการ ความต้องการแบบ เป็นความต้องการอยากได้หวังเป็นที่หนึ่งหรือได้เงินเดือนสูงๆหรืออะไรแบบนี้ครับ อยากจะฝากบทกลอนกลหนึ่งครับ เป็น เอาความดีเป็นกลางทางชีวิต เอาความคิดเป็นเครื่องช่วยอำนวยผล เอาแรงกายเป็นกลไกในตัวตน นี่แหละคนมีคุณค่าราคางามครับผมคลายร้อนทางร่างกายนะครับ เช่น อาการร้อนเราก็ ไปห้องน้ำนะครับ ไปอาบน้ำ <laughs> อาบน้ำให้ร่างกายชุ่มฉ่ำเย็นนะครับ แล้วก็มานอนใต้ต้นไม้ครับ ก็จะเย็นเราก็จะฟังเพลงเล่นกีตาร์ไปด้วยครับผมร้อนๆนะครับ เราก็ต้องกินของเย็นๆกัน เช่นก็ทำหมันเย็นไว้กิน ซื้อไอติมมากินวันนี้ครับ จากปัจจุบันนี้นะครับ โลกก็ร้อนมากกันขึ้นทุกวันจากฝีมือมนุษย์ของเราเองนะครับ ผมก็อยากจะฝากให้ทุกคนช่วยกันลดโลกร้อนโดยการใช้วัสดุที่มีการรีไซเคิลหรือยุดกลับนำมาใช้ใหม่นะครับ เป็นเช่นใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ปิดไฟที่ไม่ใช้ ครับผม
ค่ะอย่างเช่นล้างจานนะคะจากปกติที่เปิดน้ำผ่านก๊อกแล้วก็ล้างเลยนะคะก็เปลี่ยนมาเปิดน้ำใส่ในกะละมังแล้วก็เอาน้ำในกะละมังที่ใช้เสร็จเนี่ยไปใช้ต่อได้นะคะอย่างเช่นเอาไปรดน้ำต้นไม้ค่ะก็แต่งตัวให้เหมาะสมกับสภาพอากาศอะค่ะหรือว่า ทานอะไรที่เย็นๆอย่างเช่นไอศครีมอะไรแบบนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายบัญจันตี นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ภาควิชานิเทศศาสตร์แขนงการโฆษณา คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ผมเป็นนักศึกษาทุนของสมเด็จพระเทพจากประเทศกัมพูชาครับผม ในช่วงอากาศร้อนผมก็อยู่ส่วนใหญ่จะอยู่ในห้อง เปิดพัดลมเปิดแอร์ บางครั้งก็อาบน้ำบ่อยมากครับผม สำหรับในการช่วยลดโลกร้อนครับผม ผมก็คิดว่า เราสามารถ อนุรักษ์ ต้นไม้ ที่อยู่ในป่า ถ้าคนมีสถานที่ว่างก็สามารถปลูกต้นไม้ได้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นผลประโยชน์ต่อโลกทั้งหมดครับผม อีกหนึ่งก็คือผมคิดว่า เราก็น่าจะตัดแล้วก็ลดลงในการใช้เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ทางเดียวกันไปเดียวกันครับผม
เรียกว่าแต่ละคนก็มีวิธีการคลายร้อนที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่การคลายร้อนก็เป็นเพียงแค่การแก้ปัญหาแค่ปลายเหตุเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่หยุดพฤติกรรมเดิมๆนะคะ โลกของเราก็จะร้อนมากยิ่งขึ้น อีกอย่างก็จะไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆที่สามารถอาศัยอยู่บนโลกนี้ได้ CMRU InBox ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนกันนะคะ เป็นที่ทราบกันดีว่าภาวะโลกร้อนคือการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นจากภาวะเรือนกระจก หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อว่า Greenhouse Effect ซึ่งมีต้นเหตุมาจากการที่มนุษย์ได้เพิ่มปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ การขนส่ง และการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม นอกจากนั้นมนุษย์เรายังได้เพิ่มก๊าซกลุ่มไนตรัสออกไซด์และคลอโรฟลูโรคาร์บอนหรือ CFC อีกด้วยรวมถึงปัญหาจากการตัดและทำลายป่าไม้จำนวนมหาศาลเพื่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่มนุษย์ทำให้กลไกในการดึงเอาก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปจากระบบบรรยากาศถูกลดทอนประสิทธิภาพลงและในที่สุดสิ่งต่างๆที่เราได้กระทำต่อโลกได้หวนกลับมาสู่เราในลักษณะของภาวะโลกร้อนนั่นเองถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาช่วยกันลดความร้อนให้โลกโดยเริ่มที่ตัวเราค่ะ ลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นจากเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น เครื่องปรับอากาศ เป็นไปได้ให้เปิดเฉพาะเวลาจำเป็น หรือหากไม่มีผู้อยู่ในห้องควรปิดทุกครั้ง เลือกใช้ระบบขนส่งมวลชนในกรณีที่สามารถทำได้ ได้แก่ รถไฟฟ้า รถตู้ รถเมล์ เนื่องจากพาหนะแต่ละคันจะเกิดการเผาผลาญเชื้อเพลิง ซึ่งจะเกิดความร้อนและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ดังนั้นเมื่อลดปริมาณรถก็จะลดจำนวนการเผาไหม้บนท้องถนนในแต่ละวันลงได้ ห้างสรรพสินค้าหากเปิดประตูทิ้งไว้ให้ช่วยปิด เนื่องจากห้างสรรพสินค้าแต่ละแห่งมีพื้นที่มาก กว่าจะทำให้เกิดความเย็นได้นั้น ก่อให้เกิดความร้อนปริมาณมาก ดังนั้นเมื่อมีคนเปิดประตูทิ้งไว้ เครื่องปรับอากาศก็จะยิ่งทำงานมากขึ้น เพื่อให้เกิดความเย็น ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดความร้อนอีกปริมาณมากต่อสภาพอากาศภายนอก พยายามรับประทานอาหารให้หมด เศษอาหารที่เหลือทิ้งไว้จะก่อให้เกิดก๊าซมีเทน ซึ่งก่อให้เกิดปริมาณความร้อนต่อโลก แม้เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่เมื่อหลายคนรวมๆกัน ก็ก่อให้เกิดเป็นปริมาณความร้อนจำนวนมหาศาลได้ ช่วยกันปลูกต้นไม้ เพราะต้นไม้จะคายความชุ่มชื้นให้กับโลก และช่วยดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นสาเหตุภาวะเรือนกระจก หากซื้อของพยายามไม่รับภาชนะที่เป็นโฟม หรือหากเป็นพลาสติก เช่น ขวดน้ำ พยายามนำกลับมาใช้ประโยชน์ซ้ำอีก เนื่องจากเป็นขยะที่ย่อยสลายยาก ต้องใช้ปริมาณความร้อนเทียบเท่าตอนที่ผลิต ก่อให้เกิดความร้อนกับโลกของเรา ใช้กระดาษด้วยความประหยัด กระดาษแต่ละแผ่นทำมาจากการตัดต้นไม้ ซึ่งเป็นเสมือนประการสำคัญของโลกเรา ดังนั้นการใช้กระดาษแต่ละแผ่นควรใช้ให้ประหยัดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ใช้เสร็จควรนำมาเป็นวัสดุรอง หรือนำมาเช็ดกระจกได้ และไม่ควรนำกระดาษไปเผา เพราะก่อให้เกิดความร้อนต่อโลกเราเช่นกัน ที่สำคัญไม่สนับสนุนกิจการใดๆที่สิ้นเปลืองทรัพยากรของโลกเรา และควรสนับสนุนกิจการที่มีการคำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อม ช่วยกันเพื่อโลกสวยของเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ CMRU InBox ลงแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาติดตามเรื่องราวรอบรั้วราชภัฏเชียงใหม่ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ VTV Cable TV ของคนเชียงใหม่ และทาง YouTube ตามลิงก์ที่ปรากฏด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Bum, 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 ba-dum, ba-dum. A duck walked up to a lemonade stand and he said to the man running the stand, "Hey, bum, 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 got any grapes?" The man said, "No, we just sell lemonade, but it's cold and it's fresh and it's all homemade. Can I get you a glass?" The duck said, "I'll pass." Then he waddled away, waddle, waddle, till the very next day, bum, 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 ba-dum, when the duck walked up to the lemonade stand and he said to the man,